จิ้มแก้มแบบนี้ ว้าว กอดอกค่ะ กอดอก สวยไหมคะ
สวย
ที่สุดไหม
อดุล
ที่สุด อ่ะ โอเค โพสท่าสวยๆค่ะ อย่างนั้นดีมากลูกสาว ท่าค่ะ วู้จิ้มแก้มแบบนี้ ปักจู ยิ้มหวานค่ะ ถ่ายรูปค่ะ แบบนี้ค่ะ ว้าว ว้าว โพสท่าค่ะ หันหลังค่ะ หันหลัง โอเค หันหลัง หันมายิ้มทีนึง หนึ่ง สอง สาม เออ อ่ะ ถ้าอย่างนี้ลูก กอดอกค่ะ กอดอก โอเค number one โอเค อย่างนั้นค่ะ สวยไหมคะ
สวย
ที่สุดไหม
อดุล
ที่สุด อ่ะ โอเค โพสท่าสวยๆค่ะ โอเค แบบนี้ลูกปักจูงี้ อย่างนั้นดีมากลูกสาว เลิศปะ
หนึ่ง
เลิศ แล้วเมื่อกี้ร้องไห้ทำไมคะ ใครทำคะเมื่อกี้
ตัว
ซูทำเหรอ ซูทำใครอ่ะ
ตัวดำ
ซูทำ
ป๊าป๊า
อ๋อ จะฟ้องป๊าป๊า โอเค โอ้ เหนื่อย เหนื่อยยังไงคะ เหนื่อย เหนื่อย